แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ช่วยเหลือทั่วประเทศแล้วกว่า 11 จังหวัดและจ่ายเงินชดเชยรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนข่าวดีจะเป็นพี่น้องเกษตรกรกลุ่มไหนเดี๋ยววันนี้ไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะและที่สำคัญหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆกันในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการโชว์ผลงานของกรมส่งเสริมการเกษตรที่ดำเนินโครงการให้กับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้นะคะแล้วก็ดำเนินการแล้วเสร็จไปกว่า 11 จังหวัดพร้อมกับจ่ายเงินชดเชยรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วค่ะซึ่งล่าสุดค่ะผลการจัดการควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลังในโรคใบด่างมันสำปะหลังศัตรูพืชนะคะที่มีการอุบัติขึ้นใหม่ที่ได้เข้ามาสร้างความเสียหายให้กับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกมันสำปะหลังค่ะก็พบการระบาดครั้งแรกในเอเชียนะคะตะวันออกเฉียงใต้เมื่อปี 2559 สำหรับประเทศไทยมีการระบาดครั้งแรกในปี 2561 ซึ่งล่าสุดค่ะกรมส่งเสริมการเกษตรได้ดำเนินการโครงการป้องกันกำจัดโรคใบด่างมันสำปะหลังตั้งแต่ปี 2562 แล้วก็สามารถกำจัดต้นมันสำปะหลังที่เป็นโรคใบด่างมันสำปะหลังแล้วก็แมลงหวี่ขาวนะคะซึ่งในส่วนของยาสูบพาหะนำโรคในพื้นที่ระบาดกว่า 11 จังหวัดทั่วประเทศนะคะซึ่งตอนนี้ทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะได้มีการจ่ายเงินชดเชยให้กับพี่น้องเกษตรกรทั้งหมดแล้วกว่า 2,413 รายค่ะซึ่งณตอนนี้นะคะยังคงพบการระบาดของโรคใบด่างในพื้นที่เนื่องจากว่ามันสำปะหลังเป็นพืชที่ปลูกต่อเนื่องตลอดทั้งปีแล้วก็แมลงหวี่ขาวยาสูบพาหะนำโรคเป็นแมลงที่มีพืชอาศัยกว้างค่ะแล้วก็การป้องกันการกำจัดจึงทำให้ยากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะจึงได้นำเรื่องเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อขอดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมโรคใบด่างสำหรับมันสำปะหลังครอบคลุมพื้นที่ซึ่งระยะเวลาในการดำเนินการก็คือเดือนธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 ซึ่งล่าสุดนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรก็ออกมาแจ้งผลการจัดทำโครงการเพิ่มประสิทธิภาพที่เสร็จสิ้นแล้วนะคะแล้วก็สามารถกำจัดต้นมันสำปะหลังที่เป็นโรคใบด่างระบาดนะตอนนี้พร้อมกับจ่ายเงินชดเชยการทำลายต้นมันสำปะหลังที่เป็นโรคให้กับพี่น้องเกษตรกรเจ้าของแปลงกว่า 5,249 รายเป็นวงเงินกว่า 141 กว่าล้านบาทค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีการจัดทำท่อนพันธุ์ที่สะอาดแจกจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรตามความต้องการแล้วซึ่งตอนนี้นะคะผลสำเร็จแก้ไขปัญหาโรคใบด่างมันสำปะหลังที่เกิดขึ้นนะคะจึงทำให้มีการพัฒนาแล้วก็เป็นอีกหนึ่งผลสำฤทธิ์ในการทำงานอย่างทุ่มเท เต็มที่ 100% ของกรมส่งเสริมการเกษตรภายใต้วิสัยทัศน์ในส่วนของการทำงานเกษตรมีความเข้มแข็งมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมแล้วก็รายได้ที่มั่นคงจึงออกมาแจ้งข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆให้กับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกมันสำปะหลังในการวัดผลงานการจัดการควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลังให้กับพี่น้องแล้วก็จ่ายเงินชดเชยให้แล้วค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ